สวัสดีท่านเป็ดครับสวัสดีท่านนบหยกครับ สวัสดีท่าน เปียก เพชรเย็นอ๋อพี่ไผ่สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ไผ่เห็นนามสกุลจำได้ สวัสดีท่านโอภาสครับ สวัสดีท่าน อะไรนะ คนพัฒน์ สวัสดีท่านสมดี สวัสดีท่านชยาสวัสดีท่านสี่เหลี่ยมนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับอาจารย์ไผ่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกอะ ภาพรวมเวลาเราดูพระเนี่ยมันก็เหมือนกับภาพรวมนี้ด้วยความที่เราเชื่อไงเขาเชื่อคนขายอ่ะเราเรียกว่าเขาก็จะมีจิตวิทยาในการที่จะโน้มน้าวหรือสร้างเรื่องราวทุกอย่าง ที่เรา สนใจหรือใช้เป็นจุดขาย แต่ส่วนใหญ่อะก็จะอ้างพุทธคุณ แล้วก็อ้างเรื่องราคาพระที่มหาศาล เป็นตัวล่อให้เราเกิดความโลภ อยากมีอยากได้ อยากไว้ครอบครอง กลายเป็นเรากลายเป็นเหยื่อไปเอง นะ เราต้องฉลาดเลือกนะฉลาดเรียนรู้แล้วก็ อย่าลืมสิ่งสำคัญก็คือคิดวิเคราะห์และแยกแยะให้ได้อย่างน้อยเราต้องแยกรู้แยกให้ออกอะว่าสิ่งที่เขาพูดอะไม่ว่าใครนะแม้แต่ผมอะ มันเป็นความเชื่อ มันเป็นความรู้เป็นความเชื่อ มันเป็นความจริงมันเป็นความรู้เป็นความจริงเว้ยเฮ้ยเนี่ยก็ต้องรับฟังกันนะอย่าไปมัวแต่ปิดกั้นเฮ้ยมึงเป็นใครมึง โนเนมอยู่ๆแม่งก็มาฮะไลฟ์สดให้ความรู้ชาวบ้านเขา ผมให้ความรู้คู่ปัญญาให้ท่านได้คิดเองนะ แต่ท่านคิดยังไงก็แล้วแต่ท่านมันเป็นเรื่องเป็นสิทธิ์ของท่านเป็น เรื่องของปัจเจกบุคคลนะ มันขึ้นอยู่กับปัจจัยของตัวเองผู้เรียนรู้อะหลายๆอย่าง ที่จะเข้าใจหรือไม่เข้าใจรับได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่ นะครับ ผมไม่ได้บังคับนะ ทีนี้ก็อย่างที่บอก วันนี้ก็ได้เจอกับบางท่านที่เข้ามาเป็นเพื่อนใหม่ นะก็ยินดีท่านถามมาเยอะจนผมต้องโทรกลับไป เกี่ยวกับพระเนื้อชินทางด้านสุโขทัยนี่แหละท่านก็ซื้อไว้เยอะเช่าไว้แยะ แล้วก็ไปเรียนรู้เรื่องว่ามันมีการตัดด้วยสิ่ว มันก็ไม่ใช่ นะเพราะไม่รู้จะตัดตรงไหนและหน้าพระมันไม่เสียไง ตัดในพิมพ์ไหมถ้าตัดในพิมพ์พิมพ์มันจะเสียไหมแม่พิมพ์ ตัดนอกพิมพ์แล้วหน้าพระมันจะเละไหมหลังพระมันจะสึกยังไง ของมันแข็งนะความหนามันมีเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเราอย่าไปคิดเยอะดิเราคิดถึงหลักแห่งความเป็นจริงง่ายๆเราก็จะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดเอง เพราะอะไรเพราะเขาไม่เห็นแม่พิมพ์เขาก็ไม่รู้กระบวนการผลิตมันเป็นยังไง ก็อาศัยความเชื่อกันไป นะมันก็ลามอยู่ทางเหนือตอนล่างกับ ตอนบนนั่นแหละทั้งเชียงรายเชียงรายเชียงใหม่แถวๆนั้น นะพระเนื้อชินพวกนั้น การฟังแล้วก็เอาไปคิดวิเคราะห์นะท่านก็จะได้ความรู้ แต่อย่างที่ผมบอกถ้าเจอลักษณะแบบนั้นก็ ไม่ต้องดูไม่ต้องไปหยิบขึ้นมาดูเลยด้วยคุณดูข้างปุ๊บคุณก็วางไม่ได้ถ้ามันไม่คมหรือแค่ลูบๆข้างคุณก็รู้แล้ว ถ้ามันไม่คมมันก็จบแล้ว นะ ถ้าขนาดที่ผมบอกว่ามาเหสวนสองหน้ายังทำข้างคมนะ ถ้าข้างหนาก็ไม่ใช่ นะไม่รัดรูปก็ไม่ใช่นะพระพวกนี้ก็จะรัดรูป ถ้าเป็นซุ้มเราก็ต้องมองข้างหลังเนี่ยเราก็ต้องรู้เลยว่าข้างหน้าเนี่ยมันมีลักษณะเป็นซุ้ม เพราะเขาตัดเป็นหูก็ต้องเป็นหูเลยมองข้างหลังเนี่ยเราก็ต้องรู้เลยว่าอ๋อนี่ส่วนเนี้ยเป็นหูแต่ถ้าไม่ดูไม่เป็นหูเราก็ ตัดตรงจบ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 เป็นแม่นๆเป็นท่อนๆนะปลอมไม่ต้องไปดูอย่างอื่นเลยนะ ไม่ดูพิมพ์หรอไม่ดูพิมพ์เหรออาจารย์ไม่ต้องดูไม่ต้องดูเนื้อครับไม่ต้องดู ปลอมนะ ทำไมอ่ะ กระบวนการผลิตมันไม่ได้ มันจะไปดูอะไรนะ ใช่ไหมเนื้อมันใช่ไหมมันก็เนื้อมันก็เป็นแบบนี้ไง พิมพ์อ่ะพิมพ์มันก็เอาพิมพ์ถูกต้อง มาปลอมอยู่แล้วนะ แล้วไงความเก่ามันก็พังได้นะ แต่สิ่งที่แม่พิมพ์ไงแม่พิมพ์เป็นไงก็มันไม่เคยเห็นไงมันก็เลยทำไม่ได้ นะไม่รู้กระบวนการผลิต แต่ตอนนี้อาจจะรู้แล้วก็ได้นะแต่ก็แยก ถ้าคนมีความรู้เขาก็แยกรู้ได้อยู่ดีนะ ไม่ต้องกลัวครับเพื่อนแยกได้ยังแยกได้ ทีนี้ อยากให้ระวังเรื่องพระรอดที่มีปีกทั้งหมดนะหรือว่าพระอะไรก็แล้วแต่ที่มีปีกอ่ะ ปีกรองปีกที่มันเป็นขั้นบันไดลองไปอ่ะ ลองพิมพ์อยู่อันนั้นแหละก็เรียกว่าถอดพิมพ์ ไม่ต้องไอ้นี่มามันทำเหมือนกันหมดเลยนะดินชินผง เหมือนกันหมด นะส่วนพระไม่มีการตัดสิ่วนะไม่มีการตัดด้วยสิ่วพระเนื้อชิน ข้างต้องคมเหมือนขนมครกคมประมาณกันเลย ขอบขนมครกเพราะกระบวนการมันเหมือนกัน อะไรที่มันเหมือนกันน่ะมันก็เกิดอย่างนั้นอยู่เลย แล้วก็อะไรนะ มวลสารมันไม่เกี่ยวแล้ว มวลสารมันไม่เกี่ยวมวลสารนะมันก็แยกได้อยู่หรอกนะ แต่ว่ามันไม่เกี่ยว เคยมีเซียนใหญ่นั่นแหละที่ไอเนี่ยทะเลาะกันอยู่เขาก็บอกว่าพระรอดเนี่ยนะ ดินในดินพระของดินลำพูนนะเขารู้จักหมดนะ พระที่ทำจากดินแถวทางเหนือลำพูนอะไรเงี้ย แม่งขี้โม้นะ ขี้โม้เพราะการทับถมของดินมันไม่เท่ากันอยู่แล้วใช่ป่ะแต่ละปีแต่ละปีขุดจากที่เดียวกันแหละหลุมเดียวกันนะมันก็ไม่เหมือนกันที่เราเคยขุดนะดินแต่ละอันไม่เหมือนกันจะไปถึงดินสีแดงมั่งสีดำมั่งอะไรมั่งนะหลุมเดียวกันนั่นแหละเหมือนกันไหมอ่ะเวลาเราจะฝังเข็ม ทำเสาฝังเข็มเสาเข็มลงไปแล้วดินยังไม่เหมือนกันเลย แล้วก็บอกว่าดินถ้าขึ้นจากลำพูนเขารู้หมดวัสดุรู้นะ การทับถมของดินก็ไม่เท่ากันอยู่แล้วนะ ใกล้เขามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหมมันอาจจะมีหินมีอะไร มันจะไปสู่รู้เราจะไปเชื่อคนขายมากนะผมอยากจะเตือนอยู่แค่นี้ พอทำเป็นพระแล้วก็ไปเผาใกล้ไฟไกลไฟสีมันก็ไม่เหมือนกันแล้วดินนะเหมือนกับโอ่งนะเราเคยดูโอ่งไหมโอ่งดินเผาอ่ะ ทั้งใบมันเหมือนกันนะ หรือว่ามันใช้ดินมาหลายที่มันก็ใช้ที่เดียวกันนะ สีในโอ่งใบเดียวกันมันยังมีทั้งสีดำสีเหลืองสีแดงก็มี สีส้มยังมีเลย สีเหลือง เหลืองแก่ดำอ่อนส้มแก่ อาจารย์ถามไง ถ้ารู้จักดิน ดีอ่ะแล้วทำไมโอ่งมันมีหลายสีได้ครับ ใช่ไหม อวดรู้ไอ้พวกนี้ ไม่รู้จริงไงแต่พยายามจะสร้างภาพตัวเองว่าเป็นผู้รู้จริงการให้ความรู้ก็ไม่รู้อ่ะ พระกูเดี๋ยวกูจะขายได้ นะมันมีผลประโยชน์แอบแฝงเข้ามาด้วยมันก็เลยทำให้แบบ ไปเลย คนที่เราไม่มีความรู้อย่างถ้าเราไม่มีความรู้พอเราก็จะเชื่อไปอย่างนั้นเลยแล้วมันก็จะแก้ยาก ผมถึงบอกดูภาพรวมให้ได้เสียก่อน ถ้าเราดูภาพรวมให้ได้เสียก่อนเราก็จะมองเห็น หนึ่งความรู้ของคนเหล่านี้ สองเวลาทะเลาะกันเราก็จะเห็นพฤติกรรมการแถ หรือการที่จะดิ้นของคนพวกนี้ และสามเราก็จะเห็นสันดานที่มันแสดงออกมาเวลาที่มันคอมเมนต์เราจะรู้ มันจะรวมแล้วมันก็จะเป็นผลประโยชน์ทั้งหมด เขาก็เป็นธรรมดาที่เขาจะต้อง ดิ้นเพื่อ รักษาผลประโยชน์ของเขาไว้ส่วนนี้แหละมันเป็นเรื่องสำคัญเวลาคนที่เรียนรู้กับผมไปก็จะ เห็นความจริงเมื่อเห็นความจริงเนี่ยเขาก็จะสามารถเรียบเรียง ความเป็นจริงนั้น แล้วมันก็จะเกิดความแตกต่างระหว่างความจริงกับความเชื่อได้ ความเชื่อมันก็เรียนรู้เพื่อเชื่อ เชื่อตามข้อมูลตามตำราตามคนสอนแล้วก็เชื่อตัวผู้สอนแต่ความจริงมันก็คือ ก็ความจริงมันเป็นแบบนี้อ่ะ เราก็เชื่อในความจริงทุกคนก็เชื่อความจริงเพราะฉะนั้น คำตอบมันก็เหมือนกันบนความจริงถูกก็คือถูกไม่ถูกก็คือไม่ถูก มันก็จะไม่มีข้อโต้แย้งกัน ถ้ามีปัญหาเราก็เอาความจริงมาคุยกันมันก็จะเห็นความจริงไม่ใช่ว่าเอาความเชื่อมาคุยกันถ้าเอาความเชื่อมาให้กูเชื่อว่าเนี่ยพระอย่างเงี้ยมันแท้ ไอ้นี่ก็กูเชื่อว่ามันไม่แท้ อย่างผมเนี้ยผมบอกว่าเอ้ยพระอย่างนั้นมันไม่แท้มันมีปีกมันมีปีกย้อยปีกมันจะพับเข้ามาข้างหน้าก็ดีหรือเข้าไปหลังหรือมันจะกระจายยังไงก็ดีอันนั้นนะพระปลอม นะ ทีนี้ ไอ้คนที่ขายพระแบบนั้นคนที่เอาพระแบบนั้นมาบอกเป็นพระแท้เขาก็ยืนยันว่าของเขาแท้เพราะเขาเชื่อของเขาแบบนั้นว่าพระแท้ มันก็ต้องไปพิสูจน์ไงก็เอาความจริงไปพิสูจน์กันนะ คนที่รู้คนที่มีความจริงเขาก็จะโต้แย้งได้เขาก็จะสามารถแสดงความรู้ที่ถูกต้องได้ว่า สาเหตุที่มันไม่มีปีกเพราะ เขาก็จะอธิบายได้ เอาแม่พิมพ์มา ให้เห็นได้ มีคำอธิบายได้ว่าทำไมมันไม่มีปีกแบบนั้น ได้ แล้วไงอ่ะ ไหม คือมันก็จะต้องไปหยุดที่ความจริงไงความจริงมันเป็นอย่างนั้นเราก็ต้องยอมรับความจริงมันเป็นอย่างนั้น ไอ้ความเชื่อที่บอกว่าผมเชื่อว่าถูกต้องไอ้นั่นมันความเชื่อของคุณนะอย่าไปไล่คนอื่นให้เขาไปเล่นคนเดียว คุณนะไปเล่นคนเดียวนะไปเล่นกลุ่มเดียวกันเลยออกไปเลยนะไม่ใช่ว่าเอ้ยอย่าไปเชื่อมัน มันไม่ได้เชื่อผมเชื่อความจริงไงที่ผมบอกนะอะไรที่มันเป็นความจริงมันก็ตอบโจทย์ได้อยู่แล้วว่าทำไมมันไม่มีปีกนะแต่คุณอธิบายได้แม่ทำไมมันมีปีก เพราะแม่พิมพ์มันเป็นอย่างนั้น ก็แม่พิมพ์มันปลอมมันก็เป็นอย่างนั้นไง ก็ถูกต้องของคุณนั่นแหละแล้วแม่พิมพ์แท้ๆเป็นยังไงอ่ะ คุณไม่รู้ถ้าคุณรู้คุณไม่เอา ผ้ามีปีกแบบนี้มาโชว์แบบขั้นบันไดอะไรพวกนี้นะ มันก็ สุดท้ายมันก็ต้องไปจบด้วยความจริงทุกคนต้องไปจบด้วยความจริง สวัสดีท่านโสพลพักกิ่งครับ ฟังตั้งนานไม่ได้อะไรเลยอ๋อรบกวนก็ไม่ต้องฟังนะครับ เพราะไม่ได้ให้ท่านมานั่งฟังแล้วท่านจะทนฟังทำไมเนาะ ขอบคุณมากนะครับท่าน เห็นไหมครับ รูปภาพก็ไม่ได้เป็นตัวตนจริงแล้วอะไรแล้วอย่างนี้ก็ นะครับถ้าไร้สาระก็ออกไปนะครับ หมายถึงว่าถ้ามองผมไร้สาระและท่านคิดว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระก็ไม่ยินดีต้อนรับ นะครับ ท่านโสพลพักถิ่นนะครับ นิมนต์ออกได้เลยนะครับ สวัสดีท่านปีชานันทกุลครับแชร์แล้วครับขอบคุณมากครับ ท่านอุทิกันถามว่าแล้วพระหลวงปู่สุขกระบวนการผลิต เหมือนกันไหมครับ หลวงปู่สุขต้องดูว่าคุณถามผมตรงส่วนไหน หลวงปู่สุขก็มีทั้งปิดตาใช่ไหมปิดตามันก็เป็นเนื้อผงก็มีใช่ไหมแล้วก็ถ้าเป็นรูปหล่อมันก็เป็นโลหะก็มีถ้าถามว่ากระบวนการผลิตมันเหมือนกันไหมมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหม ไอ้ส่วนนี้มันก็จะแตกต่างกันไป เพราะแม่พิมพ์มันต่างกันแล้วนะเราก็ต้องไปดูที่ตรงแม่พิมพ์อีกทีนึง แต่มันก็ค้นหาความจริงได้อยู่ดีไม่มีคำตอบ เรื่องว่าอะไรที่จะยืนยันว่าพระองค์ไหนแท้ ไม่ว่าจะเนื้อชินหรือเนื้อผงนะ ก็ไม่มีอะไรนะครับถ้าใครอยากจะเรียนรู้ก็เรียนรู้นะครับ ใครคิดว่ามันไม่มีประโยชน์ก็เปล่าประโยชน์ที่จะมานั่งฟัง นะครับบางคนเนี่ยนะฟังผมแล้วก็ฟังครั้งเดียวแล้วก็รู้เรื่องเลย แต่บางคนฟังเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่องเป็นปีก็ไม่รู้เรื่องอันนี้เขาเรียกว่าแล้วแต่ปัญญาของแต่ละคนแล้วแต่การเรียนรู้ของแต่ละคน นะ อันนั้นมันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลไป แต่เราจะมาบอกว่าเราไม่รู้เรื่องแล้วคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องด้วย อันมันก็คงไม่ใช่ ผมก็ยังบอกเลยว่า สิ่งที่ผมพูดเนี่ยบางคนก็เข้าใจได้เลยแต่บางคนก็ ไม่เข้าใจไม่แปลกมันเป็นเรื่องของปัญญา ความ คิดวิเคราะห์แยกแยะมันเป็นเรื่องของปัญญาของบุคคลนะมันเป็นเรื่องปัญญา ผมถึงบอกว่าผมไม่ได้เอาพระมาชี้จุดนะ เพราะว่าถ้าชี้จุดแล้วมันไม่มีซ้ำมันไม่มีสององค์ถูกไหม ความรู้มันเลือกคน เพราะถ้าใครฟังแล้วไม่คิดตามไม่คิดวิเคราะห์แยกแยะได้มันก็ กลายเป็นแบบ เหมือนเอ้ยมาฟังไอ้คนบ้ามันพูดหรือเปล่า อัจฉริยะกับปัญญาอ่อนมันอยู่ที่แค่เส้นเดียว คือถ้าเขาข้ามผ่านไม่ได้เขาคืออัจฉริยะแต่ถ้าเขาข้ามผ่านไปไม่ได้เขาปัญญาอ่อนนะ เวลาที่ผมบอกว่าเวลาเราจะเชื่อใครนะไม่เชื่อเราลองไปดูกระดานของแต่ละคนที่ชื่อแปลกๆอะไรแปลกๆเนี้ยแล้วดูว่าแก๊กกวนเขาอะมีใครบ้าง มันก็จะชื่อแปลกๆเหมือนกันหมดเลย เฮกันไป เวลาอาจารย์พูดอะไรก็เอ้ยเฮ้ยสุดยอดสุดยอดอาจารย์พระปลอมมาสอนยังไม่รู้เลยนะ คนพวกนี้มันชอบตั้งตัวเป็นศาสดา แล้วก็เอาพระมาขายอะว่าง่ายๆนะมาให้ความรู้แล้วก็เข้าทาง อย่างที่ผมบอกวันนี้ก็มีที่ท่านที่อยู่สุโขทัยอ่ะเขาก็อธิบายผมเหมือนกันโดนไปเยอะ อาจารย์สอนบอกว่ามีการตัดด้วยสิ่ว มันจะไปตัดตอนไหนนะ ตัดได้สิ่วตอนไหนบอกให้ไปย้อนถามอาจารย์ท่านเคยเห็นแม่พิมพ์ด้วย ว่ามันจะเอาสิ่วไปลงตัดตรงไหน ตอนนี้ก็คือมันเป็นนิมิตหมายที่ดีทุกคนนั่นแหละ เราจะได้ตรวจสอบความรู้เดิมนะผมที่บอกอะ เราจะได้เห็นข้อโต้แย้ง เราจะได้เห็นการแถ เราจะได้เห็นความรู้เดิมความเชื่อ และเราก็จะได้เห็น สันดานคน นะบางทีเนี่ยนะการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ย การเรียนรู้ไม่ได้นะเมื่อวันก่อนผมพูดการเรียนรู้ไม่ได้เนี่ยมันสุดวิสัยจริงๆ อันนั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องปัญหาใหญ่อะไรเพราะว่ามันเรียนรู้ไม่ได้อย่างเราไม่รู้ว่าดวงอาทิตย์เนี่ย มันเป็นยังไงเราไม่เคยเข้าไปวัดองศามันได้สักทีนึง เราก็ได้แต่คาดเดามันว่ามันเป็นยังไง มันไปไม่ได้อะไรเข้าไปใกล้มันก็ไม่ได้อันนี้มันไม่ใช่เรื่องใหญ่มันก็เป็นอย่างนั้นมันทำไม่ได้จริงๆมันสุดวิสัย ที่เราจะสามารถจะเรียนรู้ได้ ได้คำตอบได้เราก็ได้อาศัยประมาณคาดการณ์เอา อันนั้นมันก็สุดวิสัย แต่ทีนี้ว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยเฮ้ยมันเรียนรู้ได้ แต่ปฏิเสธความรู้มันแล้วก็ เนี่ยแหละไอเนี่ยน่ากลัวกว่า คนเหล่านี้ก็ยิ่งน่ากลัวกว่า เพราะว่าเขาไม่ยอมรับความจริงไม่ยอมรับรู้อะไรความรู้ใหม่ คือไม่ทันวิเคราะห์เลยว่ามันจะถูกต้องหรือมันจะไม่ถูกต้องแต่อะไรที่มันขัดแย้งกับความเชื่อเดิมของกูเนี่ยกูปฏิเสธไว้ก่อนนะ กูตั้งการ์ด ทั้งที่มันเป็นความรู้นะแต่เขาตั้งการ์ดปิดตัวเอง หูไม่ฟัง หูหนวกตาบอดใจปิดมันก็เรียนรู้ไม่ได้หรอกคนพวกนี้มันน้ำเต็มแก้ว รังแต่จะ ใช้ความเชื่อที่จะสอนคนอื่นต่อไป บนความที่ ตัวเองเชื่อแบบนั้นโดยที่ตัวเองก็ไม่รู้ว่าตัวเองอ่ะ ไม่รู้ ว่าตัวเองไม่รู้ นะอวดรู้ นะ เดี๋ยววันหลังมันก็จะมีเรื่องหลายๆเรื่องท่านเพื่อนเพื่อนไปหาอ่านไม่ว่าจะผมจะเขียนเรื่องอะไรไว้ก็ลองค้นหา หลวงพ่อเงินก็ดีหรือหลวงพ่ออะไรก็แล้วแต่ ความรู้ผมมันจะครอบคลุมได้นะ ความรู้ผมมันจะครอบคลุมความรู้ได้ สวัสดีท่านพัฒ อุ่น นะท่านสุชาติพุ่มกระทุ่มสวัสดีครับ ถามเลยใครสงสัยก็ถามแต่วันนี้ที่เขาเอามาเล่าให้ผมฟังเขาก็ยังไม่ได้เปิดตัว เพราะว่าเดี๋ยวก็รอจังหวะก่อน ก็แล้วแต่เหตุผลของท่านนะแต่ก็ เขารับรู้ได้ ในอนาคตข้างหน้าเราจะเรียนรู้ได้เหมือนกันนะ คำตอบมันก็จะเหมือนกัน ด้วยเหตุผล แล้วก็บนความจริงนะเหตุผลมันต้องวางอยู่บนความจริง เหตุการณ์ที่ไอ้ตัดด้วยสิ่วเนี่ย ถ้าใครบอกว่าตัดด้วยสิ่วนะ ผมบอกได้เลยนะผิดความรู้ที่ผิด คนเหล่านี้ไม่เห็นแม่พิมพ์ ไม่รู้ขบวนการการผลิต ก็เลยคิดว่ามันตัดด้วยสิ่วและพระที่ตัดด้วยสิ่วนะประทานโทษไอ้นั่นมันพระปลอมนะ พระปลอมมา แล้วมาหลอกขาย ก็คือพระปลอมมันปลอมแบบนั้นมาแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยมันต้องตัดด้วยสิ่วนะต้องตัดด้วยสิ่วนะ มันตัดด้วยสิ่วจริงไหมล่ะเคยเห็นไหมล่ะแม่พิมพ์เป็นไง ไม่เคยเห็นนะ เสียผลประโยชน์ ก็คือก็จะขายพระปลอมนั่นแหละก็เอามาอธิบายให้เข้าทาง ก็แค่นั้น เวลาเสียผลประโยชน์อ่ะเดี๋ยวก็ดิ้นกันเองเดี๋ยวจะเห็นออกมาดิ้นกันนะไม่ว่ากลุ่มไหนก็แล้วแต่ คนเหล่านี้อันตรายนะความเชื่อการให้ความเชื่อมันอันตราย แล้วยิ่งถ้าไม่มีใครสอนไม่มีใครบอกชี้ทางที่มันถูกต้องแล้วเนี่ยคนก็จะหลงไปเรื่อยๆนะ ผู้คนก็หลงแล้วก็งมงายในไอ้ความรู้บนความเชื่อที่ไม่ถูกต้องเหล่านั้น นะ สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมพยายามจะพา ความรู้มาแล้วก็ ให้เพื่อนได้รู้จักคิดวิเคราะห์แยกแยะเองนะเจตนาผมไม่มีอะไรนะปรารถนาดีกับเพื่อนทุกคน